สวัสดีครับผมผมเทรนเนอร์ยุทธนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับยุทธจะมาแนะนำนะครับวิธีการวอร์มร่างกายสำหรับการออกกำลังกายเบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวท่าแรกนะครับเราจะวอร์มในช่วงจอยนะครับเวลาก่อนออกกำลังกายเนี่ยจอยทุกส่วนสำคัญเราควรวอร์มทุกส่วนของร่างกายนะครับที่เป็นจอยก่อนเดี๋ยวท่าแรกวอร์มหัวไหล่นะครับผมเดี๋ยวหมุนหัวไหล่ไปด้านหน้า พร้อมๆกันนะครับทำสักประมาณสิบห้าครั้งครับช้าๆไม่เน้นการเหวี่ยงนะครับ พยายามใช้หัวไหล่ในการหมุนไป แปด เก้า สิบอีกห้าทีครับหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าทีนี้หมุนกลับด้านหลังช้าๆเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าวอร์มอีกแนวหนึ่งเป็นแนวระนาบนะครับยังอยู่ที่หัวไหล่อยู่นะครับจอยนี้เป็นจอยที่สำคัญมากนะครับวอร์มให้ถึงก่อนสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบห้าที หนึ่ง สองสำคัญครับอย่ากั้นหายใจสาม สี่ ห้าโอเคคราวนี้เป็นแนวขึ้นลงนะครับสลับแขนขวาขึ้นบนซ้ายลงล่างนะครับสลับซ้ายขึ้นบนขวาลงล่าง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอเคคราวนี้จะลงมาที่เป็น hip joint นะครับช่วงข้อต่อของระหว่างขากับช่วงลำตัวเรานะครับวอร์มนะครับเกร็งแกนกลางลำตัวไว้ยืนแล้วเหวี่ยงขาไปด้านข้างหนึ่งเห็นไหมครับใช้ hip joint ออกด้านข้าง สอง สาม สี่ ห้าครับจอยนี้ก็เป็นจอยที่สำคัญหก เจ็ด แปด เก้า สิบห้าครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าเปลี่ยนข้างครับมาข้างซ้ายหนึ่งเห็นไหมครับวอร์มออกหมุนเป็นครึ่งวงกลมสองอ่าให้จอยมันทำงานสาม สี่เก่งหน้าท้องไว้เลยครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบห้าครั้งครับ หนึ่ง สองไปต่อครับสาม สี่ และห้าโอเคคราวนี้นะครับเราจะวอร์ม full body เลยกางแขนกางขาแตะหนึ่ง สอง สาม สี่สำคัญนะครับท่านี้นะครับเข่าเราต้องตึงไว้ตลอดครับไม่ใช่ว่าลงแล้วงอเข่าไม่ครับเน้นก้มตึงนะครับให้ขาตึงแตะ นะครับเอาที่เราก้มได้ นะครับเพราะว่า flexibility หรือความยืดหยุ่นของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันเนาะ สิบ ห้าที หนึ่งพยายามให้ปลายมือนะครับไปแตะที่ปลายเท้าสองถ้าคนที่มันมีความตึงมากเราก็อาจจะแตะแค่ประมาณนี้หน้าแข้ง หน้าแข้งอย่างนี้ได้อาจจะบางคนนะครับ flexibility ดีหรือความยืดหยุ่นได้แตะปลายเท้าเลย และ ห้าโอเคครับนะครับ warm knee joint ด้วยนะครับเข่าเรานะครับเตะขาไปด้านหลัง สี่ ห้า หก เจ็ดเห็นไหมครับแปดเตะขาด้านหลังเก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสี่ สิบห้า สิบหกอันนี้ขอสักยี่สิบครั้งครับเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบดึงเข่าขึ้นตรงด้านหน้าครับธรรมดาหนึ่ง knee joint เหมือนเดิมสอง hip joint สามเกร็งแกนกลางลำตัวสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดยี่สิบครั้งครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ่าโอเคนะครับเนี่ยท่าวอร์มก็จะประมาณนี้ครับผม
พวกเราทุกคนควรลองเพื่อชีวิตใหม่ มันคือสิ่งที่ใช่ ที ทู อาร์ ช่วยรักษาสุขภาพฉันดื่มวัน